สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อ2คนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2567 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่เดทค่ะ ไพ่9ดาบนะคะ และเป็นไพ่7ถ้วยค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกค่ะ มีชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดิน ก่อนที่คุณและเขาจะมาเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หมายรู้สึกว่าคุณพยายามอย่างมากๆเลยทีเดียว พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะเขาเรียกว่า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ เราพยายามที่จะดูแลเขา เราพยายามที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ให้ดีมากที่สุด พยายามยื้อแล้วยื้ออีก พยายามที่จะเขาเรียกว่า support ทุกสิ่งทุกอย่าง offer ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขานะคะ จนบางครั้งบางทีตัวเราก็ลำบากอะตัวเราก็เจ็บอะนะคะ แต่เราก็ยังดูแลเขาได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยาก เมื่อวันเวลาผ่านไปเราไม่อยากที่จะแบบหันกลับมาแล้วแบบเสียใจทีหลังว่าทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบนี้ทำไมวันนี้เราไม่ทำแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ย คือกว่าที่คุณจะ จะยุติความสัมพันธ์ได้อะคุณทนแล้วทนอีก คุณเขาเรียกว่าพยายามแล้วพยายามอีก ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ทำมาหมดแล้ว นะคะจนคุณไม่รักตัวเองแล้วอะ พอถึงจุดๆนึงอะค่ะมันเหมือนกับว่ามันไปต่อไม่ไหวละ นะคะมันไปต่อไม่ไหวละมันแย่มากๆจนคุณต้องเลือกที่จะยอมปล่อยนะคะกับความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม 2567 นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าสถานการณ์ในเรื่องของความรักในช่วงเดือนมกราคมเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่4เหรียญนะคะ2ถ้วยค่ะ ไพ่4ดาบนะคะ และเป็นไพ่3เหรียญค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะที่ยังคิดถึงคนรักเก่าenergy บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ จะมีนะคะจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะจะมีคนใหม่เข้ามาเป็นคนที่เขาเรียกว่าถูกตาต้องใจนะคะเป็นคนที่แบบตรงสเปคเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณอาจจะพบเจอจาก การดีลงานนะคะ มีคนแนะนำให้รู้จักนะคะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถามว่าตัวชาวธาตุดินเองเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะปิดใจ ด้วยความที่คุณยังคิดถึงคนเก่าๆในความสัมพันธ์นะคะแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นแผลใหม่เนาะแล้วก็ ยังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับใครได้นะคะคนที่เข้ามาตัวคุณก็ให้เขาเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นนะคะจะไม่ได้มากกว่านี้ถึงแม้ว่าคนนี้จะตรงสเปคมากๆคนนี้จะหน้าตาดีคนนี้จะแบบถูกทุกข้อเลยแต่ในความรู้สึกของคุณเองอะค่ะคุณยังไม่พร้อมเพราะคุณยังไม่ลืมคนเก่าแล้วแผลในใจของคุณก็ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรอาจจะต้องใช้เวลานะคะหรือบางคนนะคะหรือคนรักเก่า บางคู่นะคะมีโอกาสนะที่จะกลับมาเพราะว่ามีไพ่2ถ้วยขึ้นมานะคะมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาเขาอาจจะเขาเรียกว่า ติดต่อมาทางเพื่อนเพื่อนร่วมงานเพื่อนของคุณเพื่อนของเขานะคะคนที่รู้จักเป็นเขาเรียกว่าใช้มีคนกลางเข้ามาสานต่ออะไรประมาณนี้เข้ามาแบบเป็นสื่อกลางให้ได้พบได้เจอได้พูดได้คุยให้ได้แบบสื่อสารซึ่งกันและกันอ่ะประมาณนี้ก็ได้สำหรับคนที่รอคนรักเก่าไมค์ก็รู้สึกว่าก็มีโอกาสค่ะที่เขาจะกลับมาขอคืนดีนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ ไพ่1ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Wheel of Fortune ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง ความจริงแล้ว คุณไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะคะ การที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือว่าเลิกลากันไป คุณไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด คุณยังอยากรับรู้นะคะว่าตัวเขาเป็นยังไงสบายดีไหมนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ถ้าหากว่าได้คุยกันอ่ะคุณก็พร้อมที่จะคุยนะ หรือถ้าหากว่าเขาต้องการความช่วยเหลือไม่รู้สึกว่าชาวธาตุดินพร้อมที่จะหยิบยื่นนะคะ ความช่วยเหลือให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีๆนะคะคำแนะนำดีๆนะคะ หรือโอกาสบางโอกาส ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ยังไม่ได้ลืมเขา แล้วก็ยังคงคิดถึงเขา ยังคงปรารถนาดีกับเขานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเจอกันก็คุยกันได้อะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือบางคนอาจจะโดนอาจจะบล็อกอาจจะปิดกั้นนะคะ ไม่ว่า จะเป็นในสื่อโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณยังคงแอบมีความหวังแหละนะ ว่า สักวันหนึ่งถ้าหากว่าพร้อมก็อาจจะได้คุยกันอีกครั้ง นะคะ แต่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ save ตัวเอง หมายถึงว่า save ใจตัวเองนะคะ หมายถึงว่ามีกำแพงแหละนะคะ มันสองจิตสองใจเหมือนกันนะ ใจหนึ่งก็คิดถึงนะคะ อีกใจหนึ่งก็พยายามที่จะลืม พยายามที่จะ move on นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นึกถึงหน้าเขานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่10ดาบนะคะ และเป็นไพ่เดอะมูนค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไร ไม่รู้สึกว่าตัวเขาว่าก็ยัง move on จากคุณไม่ได้นะ นะคะ เขายังมีความเขาเรียกว่าคิดถึงนะคะ แต่ว่าความคิดถึงที่เขามีให้คุณมันแอบแฝงไปด้วยความวิตกกังวลว่า คุณจะยังอยากที่จะคุยกับเขาอยู่ไหมนะคะเขาพยายามที่จะใช้ชีวิตให้ดีพยายามที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเอง move on ให้ได้แต่ถามว่า move on ได้ไหมไมค์ก็รู้สึกว่ายังนะคะตัวเขาเจ็บปวดไหมตัวเขาเสียใจไหมที่ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงใช่ค่ะมันเป็นแบบนั้นเขายังเจ็บปวดเขายังเสียใจ บางครั้งบางทีเขาพยายามที่จะทำงานเยอะๆทำอะไรยุ่งๆเพื่อที่จะแบบ ไม่ต้องคิดถึงคุณอีกไม่ต้องคิดถึงความสัมพันธ์นี้อีกอะไรประมาณนี้นะคะ นะถามว่าเขายังรอคุณอยู่ไหมไม่รู้สึกว่าเขายังรอคุณอยู่ นะคะตรงนี้มันเป็น energy ของคนที่ยัง move on ไม่ได้เป็น energy ของคนที่ขาดความมั่นใจ นะคะว่าจะทักคุณดีไหม จะไปยังไงต่อกับ ความคิด หรือว่ากับหัวใจของตัวเองดีนะคะเขาเลยเอา energy ทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มเทกับการทำงานกับ อะไรต่างๆของเขานะคะแล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้มีใครนะ เพราะเขายัง move on จากคุณไม่ได้นั่นเองนะคะชาวธาตุดิน อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก Empress ไพ่หนึ่งดาบค่ะ มีไพ่กระเด็นด้วยนะ สามถ้วยค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณถามหาการกลับมาไพ่หนึ่งดาบ สามถ้วยนะคะเข้ามา ในส่วนของอนาคตมีโอกาสนะคะที่ความสัมพันธ์นั้นถ้าหากว่าวันเวลามันผ่านไปแล้วต่างคนต่าง สัมผัสหรือรับรู้ได้ถึงหัวใจตัวเสียงหัวใจตัวเองว่า ยังต้องการกันและกันอยู่เราพร้อมที่จะปรับตัวก็มีโอกาสที่จะกลับมานะคะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า ไม่เอาแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่หันกลับไปแล้วก็ move on ได้เลยเพราะว่าก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขา ทางนี้ทางนั้นก็ต้องผ่านช่วงเวลาของการฮีลของการเยียวยาจิตใจแล้วก็รักตัวเองได้มากที่สุดนะคะ จนถึงขั้นกับเปิดใจก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่5ถ้วยนะคะ และอีกหนึ่งใบเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในส่วนของไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่บอกว่าอย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจ กับความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว กับสิ่งที่มันจบลงไปแล้ว จงใช้ชีวิตให้เหมือนนาฬิกานะคะ ที่เดินหน้าไปในทุกๆวัน อย่างน้อยๆถ้าหากว่าคุณวันนี้คุณยังวิ่งไม่ไหว คุณก็เดินก็ได้ คุณเดินไม่ไหวคุณก็คลานนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้มัน move on ให้มันเดินหน้าต่อไป ในอนาคตไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะกลับมาหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตได้ดี แล้วถ้าสักวันหนึ่งนะคะ energy หรือว่าศีลของคนทั้งคู่มันเสมอกัน แล้วมันใช่นะคะ เนื้อคู่มันใช่คนของกันและกันจริงๆ เมื่อถึงเวลาที่พร้อมค่ะ เมื่อถึงวันนั้นนะคะ การกลับมาจะ เป็นการเติมเต็มในสิ่งที่คุณโหยหาและต้องการมานาน นะ ไม่เป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าไม่กลับมาก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเราได้ทำเต็มที่ณตอนนั้นแล้วนะคะ จงภูมิใจในตัวเองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันนะคะ ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ